สวัสดีครับพบกับผม TOPTATOO กับพี่หมีพูดได้ครับ วันนี้มาทำวิดีโอ reaction กันดีกว่าครับ กับวง girl group วงหนึ่งที่ชื่อเสียงโด่งดังกระจรกระจายไปทั่วปัตตภีนะครับ กับวง Blackpink in Your Area นะครับผมกับซิงเกิลใหม่ที่เขาเพิ่งออกมากับเพลง Ice Cream ซึ่งคราวนี้ไม่ได้มาแบบ 4 คนปกติ เพราะเขาได้ไป featuring กับ Selena Gomez นะครับผมนักร้องสาวสุดปังจากประเทศอเมริกานะฮะก็ผมได้ดูตัวอย่างของ teaser ไปบ้างแล้วส่วนหนึ่งนะฮะก็ MV ก็จะเป็นสไตล์แบบ สีแบบนวลนวลนุ่มๆพาสเทลพาสเทลน่าอร่อยอร่อยหวานหวานนะครับ แต่ MV เต็มจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ กับครั้งแรกในการ reaction เพลง Ice Cream จาก Blackpink ครับ อ๋อ เปิดมาใครเนี่ย อ๋อ ตีปิงปองตะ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 อ๋อ ลิซ่า ลิซ่าหน้าม้า หน้าม้า หน้าม้าผมแบบปลายผมสีชมพูอ่ะ เออ ก็ยังคงเซ็กนะ เป็นคีโอพัสโอ้ยเซเลน่าสะบัดผมอ่ะโอ้ยเซ็กซี่มากเซเลน่าโกเมสแต่แบบแต่งเป็นแบบเป็นนาวิกโยธินอ่ะ นี่ดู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 ฮัลโหลฮัลโหลดูปลายผมลิซ่าเป็นสีชมพูนะ น่าอร่อยมาก โอ้ยโอ้เจนนี่โหเจนนี่เซ็กซี่มากอ่ะ ดูดิ เอ้ย ปากแบบฉ่ำๆนะอือหือลิซ่าลิซ่าโอ้โหทองหยองนี่เต็มตัวเลยนะ ไอศครีมขอไอศครีมกินหน่อยโอ้ยเล็บยาวมาก โรเซ่เออปั่นจักรยานมีเต้นกันด้วยนะเออแว่นรูปหัวใจว่ะ จับจับจับเซเลน่าโกเมสมาอีกแล้วครับท่าน หุ่นดีมากอ่ะ หุ่นไปออกกำลังอ่ะ เออ ปั่นจากเอ้ย เย่ ที่จีซูนะ ก็ครีมนะ เด็กเด็กครีมเนี่ยโอ้เซ็กซี่มาก โอ้ยถ้าแบบลูกบ่งเต็มเลยอยากเอาเข็มไปจิ้มจัง เออ นี่ครับ เซ็กซี่ไหมล่ะเซเลน่าโกเมสนี่ที่หนึ่งเลยนะอ๋อ โรเซ่นะถ่ายกับน้องหมานะแลบลิ้นแหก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 ฉากสวยมากอะเออเอ้ยพี่จีซูเชอรี่อุ้ยเชอรี่ลูกเบลเลอร์เลยขอเชอรี่หน่อย น้องจีซูขอเชอรี่หน่อยอืม จับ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 นี่ตัวอะไรหนูหนูอ่ะหนูพุกอ่ะ อุ้ยชุดนี้ดี ชุดนี้แบบชุดแบบเอาไปตีเทนนิสกันเถอะนะปะปะปะโอ้เซ็กซี่นะ เออ โอ้เสียดายที่เขาแบบไม่ได้มาแบบมาถ่ายคู่กันเนอะคงจะต้องถ่ายแยกเพราะว่าปัญหาโควิดนั่นแหละเอ้ยแบบแต่ผมเจนนี่แบบเท่มากอ่ะ เออ เท่แบบเป็นผมยาวขาวขลิบดำนะ like me เจ๊ครีมเจลเล่เนี่ยแต่ละโตแต่ละคนนี่แบบ costume นี่จัดเต็มมากอ่ะ เออไอครีมไอเจเล่ ไอครีม อู้ชุดนี้ของลิซ่านี่สุดยอดอะผมยาวผมยาวหน้าม้าแบบ ดูคล้ายแบบอุ้ยเซ็กซี่ขาเซ็กซี่มากเอ้ยโอ้โหมีคลิปมีคลิป เออหน้าม้านี่แบบเป็นแบบเหมือนคล้ายๆพี่ตั๊กมยุราเหมือนกันนะผมชอบชุดนี้ที่สุดเลยแบบมีแบบคลิปมีคลิปผมด้วยนะน่ารักมากอ่ะถือไอติมแมวถือไอติมแมว ขอไอติมแมวหน่อย น่ารักอ่ะ เออเพลงเขาก็จะเป็นสไตล์แบบทางนู้นนะไปทางตะวันตกไปเลยนะ ไอศครีมไอศครีมมีดีๆข้าวสารต่อแถวกันด้วย โอ้ยตัวหัวทิ่ม อ้ามอุ้ยแต่ละคนนี่ท่าเลีย ไอศครีมน่ารักมากเลยครับเจนนี่ ก็เป็นไงครับจบไปแล้วครับกับเพลง ICE CREAM ของวงแบ็คพิงนะก็ดูแปลกตาดีนะเพราะว่าปกติแบ็คพิงจะมาแบบอารมณ์ที่แบบรุนแรงฉุนเฉียวนะแต่อันนี้แบบใสๆนะเป็นไอศครีมไอศครีมหวานอร่อยหวานกรอบกรอบนะครับผมกับพี่สาวใจดีอย่างเซเลน่าโกเมสนะฮะใจดีหรือเปล่านะไม่รู้แต่เซ็กซี่มากๆเลยทีเดียวก็เพลงก็จะเป็นไปทางของตะวันตกไปเลยนะก็ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าสี่สาวก็ยังคงมีสไตล์การร้องที่ยังคงเป็นแบ็คพิงอยู่นะอย่างลิซ่าก็จะมีแรปที่แบบให้รู้ว่าเนี่ยคือการแรปของลิซ่านะก็เพลงก็สนุกดีครับผมถึงไม่ได้แบบบื้อหวาแบบ บูมาอะไรหรือว่าอะไรที่มันดูรุนแรงนะแต่ว่าอันนี้ดูแบบใสๆก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่ผมก็คิดว่าน่าจะปังอยู่นะและผมก็ขอให้ปัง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 ขึ้นไปเรื่อยๆนะกับวงแบ็คพิงวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ bye
Ice cream, ice cream, ice cream.